เป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยรู้มาก่อนเลยว่า โครงการสวัสดิการแห่งรัฐที่เราใช้อยู่ผ่านบัตรประชาชนในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา บางท่านก็ได้รับข้อความ ว่าถูกระงับสิทธิ์เพราะว่ามีการตรวจพบว่าขาดคุณสมบัติในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งรัฐก็สามารถทำแบบนี้ได้เพราะว่าตอนที่ท่านลงทะเบียนไว้ก็จะมีหัวข้อในการเซ็นยินยอมหากว่าผิดในข้อใดข้อหนึ่ง รัฐก็มีการตรวจสอบพบภายหลังแบบนี้ก็สามารถจะระงับสิทธิ์ได้ซึ่งส่วนมากก็จะพบในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละ และหลายคนก็ถูกระงับสิทธิ์ให้ใช้แบบจริงจัง หากคุณได้รับข้อความแบบนี้ อยากให้โทรสอบถามได้ที่หมายเลข 02 109 2345 และในส่วนความคืบหน้าเรื่องการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท แน่นอนแล้วว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 รัฐเองก็กำลังศึกษาแล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์อย่างเป็นทางการ แต่ในส่วนที่ชัดเจนแล้วก็คือเงื่อนไขที่สามารถใช้ได้ภายใน 4 กิโลเมตรนั้น จะไม่ใช้หลักเกณฑ์นี้ เพราะว่ามีผลกระทบกับคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลซึ่งมีแนวโน้มที่จะกำหนดเป็นตำบลอำเภอจังหวัด อาจจะต้องรอความชัดเจนอีกทีหนึ่ง